ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยนะครับอยู่กับผมเองนะครับอานันต์นะครับวันนี้ผมจะเล่นตัวอีกจะเล่นเกมชื่อว่า Hungry Shark World นะผู้ชมก็ ก็ ในก่อนหน้านี้คือก็มีคนดูขอให้ผมมาทำคลิปของอ่าตัวของ Atomic Shark นะครับก็จะไปทำให้แล้วนะครับ ก็มาเลยผมขอแต่งตัวกันครับอันนี้ผมก็ซื้อมาเมื่อวานเลย เมื่อวานผมมีตัวละครใหม่ที่มาแต่ผมไม่บอกคือตัวผมจะไม่เซอร์ไพรส์ผู้ชมตัวใหม่ที่ เป็นฉลามเอเปกนะผู้ชมแต่ผมไม่บอกคือตัวอะไรให้รู้กันเองของนี้ เพราะมันจะดูเฉลยไปมันจะดู spoil ไปไหนครับก็เลย ฉันไม่พูดดีกว่า วันนี้ผมพูดเลยว่าตัวที่ผมจะทำคลิปหน้านี่คือโหดมาก แล้วผมจะใช้ตรงนี้ฟาร์มไข่มุก โอเคท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยที่คนที่ขอตัวของอา Atomic Shark ว่าผมทำไม่ได้ต้องขอโทษนะครับผู้ชม ก็มาทำให้ ก็ส่วนตัวของ Atomic Shark ก็เหมือนว่าดาวชาร์กเลยแต่แค่เป็นร่างเริ่มต้นนะผู้ชม เนื้อดาวชาร์กมันจะเป็นร่างอัปเกรดอันนี้จะเป็นร่างเริ่มต้นนะร่างที่ยังไม่โดนสารกำลังรังสีที่แบบมันกลายพันธุ์ อืม ความสามารถก็เหมือนของดาวชาร์กปกติคือสามารถกินแมงกะพรุนแดงได้ เนี่ยผมไม่อัพผมไม่อัพไอ้นี่เลยอะ กิวผมไม่อัพ stack เลยอ่ะผมลืมบอกท่านผู้ชมนะครับว่าตัวของฉลามที่เป็นเครื่องหมายตกใจ ปลดล็อกหมดแล้วนะครับชมเหลือแค่ไซส์ Apex ก็ฉลามพวกขั้นต่ำๆมันไปไปชมพวก เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล แล้วก็ไซส์ แอล เอ็ม แล้วก็ S นะผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะมาปลดล็อกที่หลังนะครับก็จะไปทำคลิปที่หลัง ไม่ถ้าผมมีตัวไหนก่อนผมจะมาทำก่อนนะครับผู้ชมก็ผมจะทำฉลามทุกตัวเลยที่เกี่ยวกับเกมนี้ให้หมดเลย มั้งนะมั้งนะ ว่าจะทั้งหมดหรือเปล่าว่าแค่ ฉลามที่อะไรน่าใช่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 หมดเลย มันจะได้ ดูไม่มีฉลามที่อยู่ แต่ใจผมอยากทำตัวเป็นมากชอบฉลามที่มันหลายตัวหลายตัวที่รวมร่างกันผมเคยทำอยู่ที่ในคลิปนี้แหละผู้ชมแต่ อยากทำใหม่มากเพราะมันเป็นฉลามที่ดูพิเศษดีผู้ชม นี้อย่างที่ผมพูดไปผู้ชมกินแมงกะพรุนแดงได้นะครับก็เป็นเหมือนเมลดาวชาร์เลยแต่ไม่ใช่ มันเป็นฉลามสามตัวที่กินแมงกะพรุนแดงได้ก็จะไอ้ที่ผมเห็นก็จะมี Atomic Shark Meltdown Shark แล้วก็ตัวของ คอตตัมนะครับชมเห็นเห็นเขาบอกว่าคอตตัมกินแมงกะพรุนแดงแดงได้ กินแมงกะพรุนแดงได้ถือว่าถือว่าเก่งผู้ชม ในชมนี่กินได้ ผมจะเล่นในเกมหน้านะผมน่าจะเข้าเกมแล้ว นี่ผมเลือกด่านที่มันเป็นอ่ากำลังรังสีเยอะๆผมจะได้เข้าทีมหน่อย เริ่มครับ ก็ อาจจะคลิปที่ผมลงช้าขอโทษผู้ชมคือ อันนี้จริงๆคือตื่นสายแล้วก็ นี่ด้วยครับตื่นสายแล้วก็แบบว่า อ่าทำอะไรช้าไปหน่อย ผมก็ตื่นสายประจำเลย ผมก็ตื่นแต่วันจันทร์ตื่นสายไปเรียน ตัวอะไรอ่ะเหมือนเป็นแมวน้ำไอ้แมวไม่ใช่แมวน้ำก็ ลงมา มันก็ฉลามตัวไหนที่กินแมงกะพรุนแดงได้ผมจะชอบหมดเลย ทำไมเลือดตัวนี้ลดน้อยลดลดเร็วจังเลย ก็หลอดฉลามไซส์ที่หมดแล้วภารกิจผมก็เสร็จไปแล้วฉลามรังสีฉลามไซส์ ขนาดใหญ่ท่านผู้ชม โอเค ขณะที่มัน ที่มันยังไม่ปลดล็อกผมจะปลดล็อกผู้ชมผมก็รออัปเดตของ Hungry Shark World ต่อนะครับว่าจะมีฉลามตัวไหนไหม แต่ของ Evolution น่ะมีคนขอผมลงอยู่แต่ผมก็ จะหาฉลามตัวใหม่อยู่นะท่านผู้ชมคือผมพูดจริงว่าไอ้ฉลามตัวใหม่ของริเวียทานน่ะผมว่า ผมทำน่ะผมต้องน่าจะรอให้มันลดราคาจริงเพราะ Leviathan นี่สองพัน นี่หนึ่งพันสองร้อยไข่มุกท่านผู้ชม ถือเป็นไข่มุกที่เยอะมากเพราะไม่สามารถดูโฆษณาได้นะถ้าผมเล่น ว่า Evolution ดูโฆษณาน่าจะไม่ได้หรือเปล่า ถ้ามันดูได้ก็บอกผมนะครับผมก็ไม่ได้เล่นนานเลยก็ อยากให้ผมทำวิดีโอรีวิวอะไรก็ มีวิธีไหนที่ผมเล่นเพจเยอะๆก็บอกมาได้ครับผู้ชมแต่มีวิธีนึงที่ผมต้องว่าต้องได้แน่ๆคือดูดูโฆษณา โอ้ดูยาวเลยผู้ชมดูยาวแบบ ดูยาวมากๆได้ดูโฆษณาอย่างนั้นน่ะ อืม โอเคมาครับผู้ชมก็ ทำงานในตัวของอ่า อ่าชื่ออะไรคอมิกเอ้ยไม่ใช่ อ่าอ่า Atomic Shark ผู้ชมก็ ก็ขออภัยจริงที่ทำช้าต้องขอโทษจริงๆ จริงคลิปนี้คงจะได้แต่ตอนที่ผมกลับมามาแต่คือ ผมเพิ่งได้มาเมื่อวานเลยเอ้ยก่อนหน้านี้ หลายวันแล้วผมได้ตัวนี้มาแต่ผมลงคลิปไฟล์เพิ่มก่อน ถ้าจำไม่ผิดผมได้ตัวนี้มาปุ๊บผมก็ได้อีกตัวหนึ่งมาเลยฉลามเอเปกตัวที่สามของผมนะครับแต่ผมบอกไม่ได้คือตัวไหน ผมได้ตัวนี้มาผมน่าจะฟาร์มถึงเอเปกตัวอื่นๆเลยนะน่าจะได้พวกของ ผมว่าตัวที่ผมได้เป็นตัวใหม่มาน่าน่าจะฟาร์มเก่งได้ตัวของไอ้พวก กีล่าเลยนะ มันเก่งมาก เอาน่าจะเก่งกว่าตัวของนะ เวลาผมคือ อ่าเวลดาวช้าอีกแต่เวลดาวช้าก็ลูกรักผมแต่เล่นมันเล่นมันเป็นคุณ ตัวต่อไปก็ลูกรักผมเหมือนกันแต่มัน โกงไปแต่พูดไม่ได้คือตัวไหน แต่แต่มันไม่จะรู้ละ โอ้ย จะตายจะตาย โอ้ทำไมตัวนี้เลือดลดไวมากเลยนะผู้ชม ปกติเมื่อดาวชาร์กเลือดลดไม่ไวอย่างนี้นะ ผมขอ เพื่อแข็งตัวก่อน ผมว่าผมว่ามันกินขยะมันติด เกมชื่อเมลดาวชาร์กก็เอ้ยไม่ใช่เมลดาวชาร์กเขาดิอ่าอ่า อ่าไม่ใช่อะไรนะอ่าอะตอมิกชาร์กลืมชื่อแกผมทำผสมสมคอมิกอะไรกับเมลดาวชาร์กมากเลยเพราะ มันชินมากครับ อะตอมิกชาร์กกับผมก็เก่งนะเก่งพอสมควรถ้าใครยังตีไม่เป็นก็ พวกนี้ก็แนะนำอยู่ให้ฟาร์มสนุกได้อยู่ ผมว่าฉลามพวกสัตว์ฉลามพวกมันก็ถือว่า เจ๋งแล้วนะผู้ชมก็เจ๋งมากเลยนะเพราะเออแค่สามคนนี้คือ เหลือตัวหนึ่งอ่ะก็สามารถจบเกมนี้ได้แล้ว นอกจากไปฟาร์มสนุกเออ ตัวนี้ก็เทพนะผู้ชมตัวนี้ และรหัสนี้ผมน่าตึงสุดแล้วมั้งรหัสที่ผมเล่นมาสามรหัสรหัสนี้น่าตึงสุดแล้ว กลัวรหัสรหัสหายนี่ผมร้องเลยนะ เกมนี้มีปัญหาการล็อกอินอยู่ คือตัวนี้เริ่มลดอย่างไวเลยผู้ชม เริ่มลดไวมากเลยอะไวสุดแล้วมั้งเนี่ยที่ที่ผมเล่นมาเนี่ย โอ้ทีนี้ของกินเยอะ งั้นแล้ว speed หมดอีก speed หมด speed หมด ปีมุด โอเคผู้ชมตายนะครับตายถักในถ้ำเลย โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ขอจบคลิปคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับตอนแรกผมก็มีห้าร้อยไข่ห้าร้อยเพชรนะแต่ตอนนี้เหลือสองร้อยห้าสิบแปดเพราะผมไปซื้อตู้หนึ่งมาโอเคท่านผู้ชมก็สำหรับผมนะครับก็ตัวของ A ที่ตามเข้ามาตกใจผมก็ปลดล็อกไปหมดแล้วนะครับถ้า เหลือแค่ฉลามเอเปกกับพวกฉลามไอ้พวกนี้ท่านผู้ชมก็โอเคนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับใช่ไหมครับ